สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ๋อม สกาวใจ เอือมนายก กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตอบคำถามสื่อมวลชนตามที่กรณีศบคห่วงเกิดคลัสเตอร์ใหม่อีกทั้งประชาชนบางส่วนเริ่มละหลวมกับมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยชี้แจงว่าทุกคนจะต้องไม่ละหลวมในการดำเนินตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งภาคธุรกิจหรือธุรกิจปัจจุบันจะต้องไม่เห็นแก่ตัว โดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ระมัดระวัง ประเทศจะก้าวหน้าต่อไปได้ ซึ่งประโยคดังกล่าวทำให้อ๋อม สกาวใจ ออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจีว่า ธุรกิจบันเทิงต้องไม่เห็นแก่ตัวพ่นอะไรออกมาเหอะ คุณปิดเขาอันดับแรก เปิดให้เขาอันดับท้าย นักดนตรีคนกลางคืน เจ้าของร้านอาหารผับบาร์ลูกจ้างและอื่นๆ เขามีชีวิตยังไงบ้าง สนใจเขาบ้างก่อนคุณเป็นผู้นำคุณก็เคยเป็นคนมาก่อน ใจเขาใจเรา และตามด้วยแคปชั่นว่า ก่อนพูดอะไรคิดสักนิด มันกระทบคนที่กำลังแย่ ชีวิตจริงๆ กับชีวิตชนชั้นปกครองทำไมมันต่างกันขนาดนี้ เอือมละนะท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ